ดีครับท่านผู้ที่เข้ามารับชมในช่อง คนบ้านๆ เจนX วันนี้ผมจะ มาทำพัดลมติดฝาผนังนะ ก็คือพัดลมคอมันตกนะตัวเนี้ยผมเคยแก้ไปทีแล้วนะฮะ เคยแก้ไปทีแล้ว ก็ ปัญหาก็คือว่า ตัวเนี้ยมันแตก นะครับก็คือ ตัวเนี้ย ตัวล็อกกับคอตัวเนี้ยมันแตก ผมก็เลยสั่งซื้อใหม่ คราวนี้พอสั่งซื้อใหม่ปุ๊บแล้วพอมาใส่ปุ๊บ พอมาใส่ มันไม่มันไม่ตรงช่องนะผมก็ต้องใช้สว่านนะ ใช้สว่านเจาะนะครับเจาะให้รูมันตรงช่อง เจาะให้รูมันตรงช่อง นะครับ แล้วก็ ตัว น็อตตัวเนี้ย มันใส่ไม่ได้ใส่ไม่ถึง นะครับเพราะมันเป็นมันเป็นเบ้าของมันอยู่แล้วอย่างนี้นะมันเป็นเบ้าของมันอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ มันเป็นเบ้าของมันอย่างนี้ ก็คือมันใส่เข้ามาไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องโมหาน็อตตัวนี้มาใหม่นะครับ หาน็อตตัวนี้ใหม่ แล้วก็ เอามาใส่ นะครับใช้แหวนรองแล้วก็มาใส่นะครับ นะ ปัญหาที่คอมันตกก็คือ เห็นไหมตรงนี้ นะครับ ตัวนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย มันไม่เข้าไปอยู่ในช่องนะมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนตรงนี้ นะครับมันก็เลยทำให้คอตกจริงๆแล้วมันต้อง อันนี้เป็นแหวนสปริงนะ นี่อยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นแหวนสปริงนะ เป็นแหวนสปริง นะครับเป็นแหวนสปริงเสียบเข้าไปอยู่ข้างในล็อก เวลา เราตั้งปุ๊บมันก็จะดังแกรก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 เดี๋ยวจะทำเสียงไอ้จะจะนั่นให้ดูเนี่ยมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยพอลงนี้ปุ๊บมันจะดังแก๊ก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 เนี้ย นะครับ เนี่ย เนี่ย นะฮะ ก็เราต้องให้เข้าอยู่ในช่องเที่ยวก่อนมันไม่ได้อยู่ในช่องนะมันไม่ได้อยู่ในช่องมันก็เลยทำให้ คอเวลาตั้งปุ๊บคอมพัดลมจะตกลงมากับพื้นแล้วแล้วมันไม่มันยึดไม่ไม่แน่นนะฮะ ยึดไม่แน่นตอนนี้ผมจะไขขันขันแน่นแล้วโดยใช้ประแจเลื่อนนะโดยใช้ประแจเลื่อน นะครับ นะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็น อ่ายี่ห้อ National นะ National National ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ฝาประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมใส่ถูกไหม ถูกอยู่นะ ครับ ต้องใส่อย่างนี้นะ ครับ ตัวนี้เราก็ใส่ ครับ นี่ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ เอาแค่ตึงมือนะ น็อตมีอยู่ห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ พัดลมนะพัดลม พัดลมที่เก่ามากนะ รุ่นเก่าเลยพัดลม เราจะใส่ตัวนี้ก่อน นะครับ ดูที่จะใช้ได้ไหม ก็ภาวนาขอให้ใช้ได้นะ ก็คือ ตรงเพลาพัดลมอ่ะมันจะมีเดือยเห็นไหมเนี่ย มันจะมีเดือยตรงนี้นะ ถ้าไปใกล้ เนี่ยมันจะมีเดือย นะครับมันจะมีเดือยเห็นอยู่ ก็คือ ตรงใบพัดตัวเนี้ยไอ้ใบพัดลมเนี่ยมันก็จะมีช่อง เนี่ยต้องให้มันเข้าตรงตรงเดือยที่เป็น รูปตัวทีเนี่ย ให้เข้าไปอยู่ในช่องนี้นะครับให้เข้าไปอยู่ในช่องไม่งั้น เดี๋ยวมันจะคลูดนะมันจะไม่แน่น นะ แล้วก็หมุนดูนะครับ อันนี้เป็นเกลียวซ้ายนะ เกลียวซ้าย เช็ดหน่อย ขี้ฝุ่นเยอะเช็ดหน่อย ครับ ไม่ได้ถอดล้างนะ โอเค ครับ แล้วเราก็ใส่ ก็เป็น เอช แอล รุ่นเก่า นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ล็อก นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใส่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ พัดลมทุกทีอ่ะคอมันจะตกลงมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันล็อกไม่ได้ คอมันจะตกคว่ำลงมาเลย นะครับ คว่ำมาหมดเลยนะอันนี้อย่างนี้ยังล็อกได้นะ เนี่ยคราวนี้ เราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ล็อกได้นะครับล็อกได้ นะฮะไม่ไม่เลื่อนก็ใช้ได้ปกติ นะครับใช้ได้ปกติ นะครับ ใช้ได้ปกติ นะฮะ โอเค นะ ก็ใช้ได้ปกติแล้ว นะครับ ปิด ครับก็โอเคแล้วนะครับใช้ได้แล้ว ครับล็อกคอก็ล็อกแล้ว คอก็สามารถล็อกได้นะฮะ